เรื่องกรณีน้องดิวเดอะสตาร์เรื่องราวเป็นยังไงคะ
คือเรื่องเงินก็เป็นส่วนหนึ่งนะอาจารย์พูดตรงๆก็อยากได้เงินคืนเพราะเราก็ไม่ได้รวยขนาดนั้นแต่ประเด็นที่สองมันสำคัญมากคือเป็นเรื่องกฎหมายเพราะน้องมีสัญญากับเราอยู่เขาจะไปทำงานกับ Exact ได้อย่างไร ฮะ
โดนข่าวคู่ขาดิวเดอะสตาร์เก้าในแบบแทนไทยโพสต์คลิป
มือไม่พายอย่าปากลาน้ำได้ไหมครับ
เขาด่าพี่โก้เปล่าล่ะ
ด่าแรงมากอะ วาย
เอ๊ะเขาไปอยู่กันได้ยังไงคะตกลงเขาเออเขาเป็น
โก้ก็ไม่ทราบรู้แต่ว่าคนที่พามาชื่อนนท์เนี่ยเขาไม่พอใจเขาเป็นคนโทรมาบอกบอกว่าเนี่ยพี่โก้ต้องเอาออกมาจากบ้านแทนไทยเดี๋ยวนี้เลยนะมันดูไม่ดีเราก็บอกว่าแล้วตัวเองเป็นคนพามาไหนบอกเป็นพี่ชายทำไมไม่ดูแล
เขาไปอยู่ด้วยกัน
อะไรอย่างเงี้ย
ตกลงเป็นพี่ชายจริงๆหรือพี่สาวคะพูดมาเดี๋ยวนี้เลย
ก็ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกัน เราก็โทรไปถามดิวตกลงยังไงเขาก็บอกสารภาพบอกว่าอ๋อผมอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชายผมหรอกสรุปอ่ะเจอกันทาง Facebook คนที่พามาที่ชื่อนนท์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่จัดการให้ดิวออกจากบ้านแทนไทยเนี่ย เขาจะแฉ